อาการชาปลายนิ้วมือ มือไม่มีแรงแบบที่ไม่เกี่ยวกับเส้นเลือดในสมอง รวมถึงอาการนิ้วล๊อค บรรเทาได้ง่ายๆโดยวิธีการนวดคลายเส้นกดจุดสลายก้อนลม สามารถทำได้ก่อนนอนทุกวัน โดยให้ทายาบริเวณฝ่ามือ และบริเวณแขนจนถึงข้อศอก ทาให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการนวดและป้องกันอาการปวด หลังจากนั้นวางแขนไว้บนหมอน ผ่อนคลาย สบายๆ กำมืออีกข้างหลวมๆ ค่อยๆรีดจากนิ้วมือมาจนถึงข้อมือ รีดตั้งแต่ปลายนิ้วมือผ่านฝ่ามือมาจนถึงข้อมือ ทำแบบนี้สิบครั้ง หลังจากนั้นรีดบริเวณตั้งแต่ข้อมือผ่านท้องแขนมาจนถึงพับศอก เวลารีดก็ไม่ต้องเกร็งนะคะ ทำแบบนี้สิบครั้ง แล้วรีดจากบริเวณข้อมือมาจนถึงพับศอกด้านใน ทำช้าๆ ไม่ต้องรีบนะคะ และไม่ต้องใช้น้ำหนักมาก ทำแบบนี้สิบครั้ง รีดจากบริเวณข้อมือมาจนถึงศอกด้านนอก ทำแบบนี้เหมือนกันสิบครั้ง หลังจากนั้นสังเกตดูว่าเวลาที่เรารีดเนี่ย มีบริเวณไหนที่เรารีดผ่านแล้วเจ็บ ดูว่ามันมีก้อนลมบริเวณไหน ค่อยๆคลึงก้อนลม ให้ก้อนลมค่อยๆละลาย บริเวณที่มีก้อนลมจะมีอาการเจ็บเป็นพิเศษ ทำทุกวันแบบนี้ก่อนนอน เมื่อก้อนลมหายไป มือจะค่อยๆมีแรงแล้วก็หายชาในที่สุดค่ะ